สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ จำกัดมหาชน บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน เครื่องกรองน้ำ มาซูมา ธนาคารออมสิน
ธรรมะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมหัศจรรย์แห่งปัญญาค่ะ ดิฉันไข่มุกชุติมาดุรงเดชเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงปัญญาสร้างสุขในวันนี้นะคะ เราจะมาสนทนาธรรมกันเรื่องการดูแลผู้สูงอายุค่ะ ว่าลูกๆอย่างเราเนี่ยควรจะดูแลผู้สูงอายุอย่างไรให้เกิดบุญบารมีและเหมาะสมมากที่สุดค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเรานั่งอยู่ที่ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกค่ะ และในช่วงสนทนาธรรมในวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ จากพระอาจารย์พระมหาธนเดชธรรมปัญโยที่จะมาให้สติให้ปัญญาและให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์
เจริญพร
พระอาจารย์เจ้าค่ะในเทปนี้เจ้าค่ะอยากจะสนทนาธรรมกับพระอาจารย์เรื่องการเข้าสู่สูงวัยเจ้าค่ะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยสังคมสูงวัยจะมีปัญหาหลายอย่าง อย่างเช่น คุณพ่อคุณแม่บางคนถูกทอดทิ้ง หรือว่าคนสูงวัยบางคนเนี่ยไม่ได้มีลูกหลานที่จะดูแล อยากจะให้พระอาจารย์ให้ธรรมะเพื่อเยียวยาจิตใจ กับผู้สูงวัยที่กำลังจะก้าวเข้ากับสังคมสูงวัยด้วยเจ้าค่ะ
ซึ่งในขณะนี้ประเทศไทยของเราได้ ได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยเป็นจำนวนมาก
เจ้าค่ะ
แล้วก็ผู้สูงวัยจำนวนมากส่วนหนึ่งถูกทอดทิ้ง
เจ้าค่ะ
จากลูกหลาน จะเป็น ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจหรือว่าความ ห่างเหินของลูกหลานที่มีปัญหาเรื่องการทำมาหากินด้วยส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็อยู่กับลูกหลานแต่ว่าอยู่อย่างมีความทุกข์เพราะว่าความช่องว่างระหว่างวัย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นคนเฒ่าคนแก่ที่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้าน และอีกส่วนหนึ่งก็ ถูกทอดทิ้งอยู่ตัวคนเดียวก็จะมีอยู่หลายกลุ่ม
เจ้าค่ะ
นะ แต่ทีนี้แต่กลุ่มแต่ละกลุ่มนี่ก็จะประสบปัญหาที่แตกต่างกันก็ก็อย่างที่ที่ ความเป็นไปของสังคมผู้สูงวัยเนี่ยอย่างอย่างหนึ่งที่อยู่กับลูกกับหลานส่วนหนึ่งที่มีปัญหาก็คือในเรื่องของของคนที่ที่
การสื่อสารด้วยใช่ไหมเจ้าคะระหว่างผู้ใหญ่กับเด็กที่บางครั้งเนี่ยผู้ใหญ่อาจจะสื่อสารไปแล้วลูกๆอาจจะเข้าใจกันคนละแบบอาจจะเกิดการน้อยใจกันได้ใช่ไหมเจ้าคะพระอาจารย์
ที่ ใช่ใช่ใช่แล้วก็ เราสองคนเนี่ยพูดในฐานะที่ยังไม่แก่นะแต่
อ่ะแต่ก็ก้าวเข้า
แต่ ใช่ใช่
กำลังจะก้าวเข้าสู่จุดนั้น
นะ ทีนี้ คนแก่ส่วนหนึ่งเนี่ยลูกหลานที่อยู่ด้วยเนี่ยก็จะไปมองว่า ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยจะมีลักษณะอัตลักษณ์อยู่อย่างหนึ่งคือดื้อเอาแต่ใจอันนี้เราต้องยอมรับด้วยส่วนหนึ่งอาตมาเวลาที่เจอผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะถามถึงความดันเบาหวานแล้วก็ความดื้อบ้าง นะดื้อในที่ไม่ฟังลูกฟังหลานเรื่องอาหารการกินเรื่องการใช้ชีวิตหรือแม้แต่ สิ่งต่างๆโดยเฉพาะที่ ลูกหลานคนโน้นคนนี้ที่เข้ามาหาเนี่ยก็มักจะเกิด ข้อข้อความ ขัดแย้งความไม่เข้าใจกันระหว่างลูกๆหลานๆที่อยู่ด้วยกันนี่เนี่ยก็เป็นปัญหา
แล้วธรรมะข้อใดที่พระอาจารย์แนะนำในวันนี้เจ้าค่ะให้สำหรับลูกๆก่อนก็ได้เจ้าค่ะในการลดความขัดแย้งระหว่างลูกๆกับคุณพ่อคุณแม่
อ่า ลูกๆสิ่งแรกที่จะต้องเข้าใจก็คือ สิ่งที่จะต้องมีก็ถึงเข้าใจ ภาวะความผันผวนเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ของคนแก่ที่อยู่ที่กับเรา เราจะไปหาความสมบูรณ์แบบจากโลกนี้เนี่ยมันหายากโลกนี้เนี่ยพร่องอยู่เป็นมิตรเราจะไปเอาถูกใจให้แม่เป็นอย่างโน้นให้แม่เป็นอย่างนี้ก็เหมือนเราเลี้ยงลูกอ่ะ
อื
คือคนแก่กับเด็กเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายกันเลย
ม เจ้าค่ะ
คนไหนที่เลี้ยง เด็กยังไงก็เลี้ยงคนแก่อย่างนั้นแต่จะแตกต่างกันแค่ว่าคนแก่ในเวลาดื้อมันไม่น่ารัก
อ๋อ พระอาจารย์พูดข้อหนึ่งที่ไข่มุกเนี่ยทำให้ไข่มุกฉุกคิดมากๆเลยก็คืออย่าไปหาความสมบูรณ์แบบในในความสัมพันธ์ระหว่างคุณพ่อคุณแม่กับเรา
ใช่ ใช่
เพราะว่าจะให้คุณพ่อคุณแม่เป็นดั่งใจเรามันเป็นไปไม่ได้
ใช่
แต่ให้ดูแลท่านน่ะประหนึ่งว่าเหมือนเหมือนท่านเป็นเด็กทารกคนหนึ่งเหมือนท่านเป็นลูกของเรา
ก็ไม่ต้องถึงกับขนาดว่าจะต้องไปคิดว่าท่านเป็นเด็กหรือเป็นทารกแต่ว่าท่านเป็นบุคคลที่ควรบูชาก็แล้วกัน
เป็นบุคคลที่ควรบูชา
ใช่เป็นบุคคลที่ควรบูชายกท่านไว้ในฐานะที่เราบูชาเพื่อตอบบุญแทนคุณที่ท่านได้เสียสละทุ่มเทแรงกายแรงใจดูแลลูกจนเรียนจบต่างประเทศจนส่งเสียลูกได้ดิบได้ดี
เจ้าค่ะ
เป็นคนที่ดูแลเป็นคนที่สร้างฐานะขึ้นมาเพื่อปกป้องคุ้มครองลูกหลานให้เจริญเติบโตมาจนถึงมีในวันนี้ได้ก็เพราะว่าความทุ่มเทแรงกายแรงใจของผู้เฒ่าผู้แก่แต่ว่าวันนี้เมื่อเวลามันผันผวนปรวนแปรไปท่านก็แก่ลงแล้วบางสิ่งบางอย่างที่ท่านมันไม่น่ารัก คือมันเป็นเรื่องง่ายนะถ้าทำตัวให้น่ารักแล้วมีคนมารักเนี่ยแต่ว่าเป็นเรื่องยากมากถ้าใครสักคนหนึ่งโดยเฉพาะคนที่ มีค่ามีความสำคัญกันในชีวิตเราเช่นผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ที่บ้านเราเนี่ยทำตัวไม่น่ารักแต่เรายังรักและให้อภัยเขาได้ ลูกหลานก็จะเป็นคนที่จิตใจที่สูงแล้วอาตมาก็จะบอกอยู่เป็นประจำว่าคนไหนที่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้นะคนนั้นจะเป็นคนที่เจริญที่สุด
อืม
มือข้างไหนที่คอยอุปถากอุปถัมภ์ค้ำชูพ่อแม่มือสองมือนี่แหละจะไปทำธุรกิจการงานอะไร
อื
จะเจริญนะคุณมุก
ม เจ้าค่ะ
นี่เจริญรุ่งเรืองเลย
คือพระอาจารย์ให้มองมองก้าวข้ามผ่านเหนือความถูกใจไม่ถูกใจก้าวข้ามผ่านความผิดความถูกประหนึ่งว่าเราดูแลท่านเนี่ยเหมือนบุคคลที่เราควรจะบูชาก็คือ
อืม ท่านไม่ใช่เป็นภาระแต่ท่านคือสิ่งที่มีค่าสำหรับในชีวิตของเรา
โอ้ทำไมพระ
ยิ่งท่านมีอายุยืนยาวมามากเท่าไหร่คุณค่าของเราก็ยิ่งจะมากขึ้นเท่านั้นนี่คือลูกคือหลานนะ มันไม่มีอย่างอื่นเลยที่เราพอจะทำได้เท่ากับการใช้ช่วงเวลาที่ท่านจะอยู่กับเราได้อีกสักกี่ปีอ่ะถามจริงดิอ่ะผู้เฒ่าผู้แก่ที่ล้มหมอนนอนเสื่ออยู่ที่บ้านเราเนี่ยท่านจะดื้ออีกสักกี่ปีท่านจะอยู่กับเราอีกไม่นานถ้าเราพอคิดแบบนี้ได้เราฉุกคิดน้ำตาจะไหลเลยนะ
อ
เออืบางครั้งความสัมพันธ์เนี่ยมันสำคัญกว่าถูกผิด
ม ความสัมพันธ์มันสำคัญกว่าถูกผิด
ใช่จะไปเอาถูกเอาผิดกับคนเฒ่าคนแก่คนหนึ่งที่ท่านสติสตังก็เลอะเลือนแล้วบางคนยิ่งป่วยเป็นอัลไซเมอร์นะโอ้โห
อ๋อ
ท่าน
อื
แล้วบางคนก็ลุกไม่ได้ไปไม่ไหวต้องล้มหมอนนอนเสื่อบางคนก็มีอัตลักษณ์อยู่ส่วนหนึ่งก็คือว่าท่านยึดติดคือผู้เฒ่าผู้แก่ที่
ม
ที่ท่านผ่านชีวิตมาในระดับหนึ่งท่านก็จะมีมีเรื่องราวบางอย่างในใจของท่านลูกๆหลายคนที่ฟัง
เจ้าค่ะ
ธรรมะจากพวกเราอยู่ในขณะจะรู้ดีว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นปมในใจของแม่ที่เคยเสียใจมากๆจนกระทั่งไม่ปล่อยไม่วางจนมาถึงขนาดนี้เนี่ยเนี่ยน่าเป็นห่วง
เจ้าค่ะ
อันนี้คือในกลุ่มของคนที่อยู่กับลูกกับหลานนะ
เจ้าค่ะ
เนี่ยอยู่ในกลุ่มของลูกของหลาน
อื
บางอย่างผู้เฒ่าผู้แก่ก็น้อยใจอยากกินโน่นอยากกินนี่ด้วยภารกิจของลูกหลานก็บอกว่าจะกินอะไรให้มันยุ่งยาก
ม
เออเอาอะไรให้กินก็กินกินกินไป
อันนี้คือไม่สิ่งที่ไม่ควรทำการพูดแบบนี้คือสิ่งที่ไม่ควรทำ
เออ คือคำพูดเนี่ยเขาคิดนะ
อืม
อ่าเขาคิดโดยเฉพาะคนที่อยู่กับลูกสะใภ้ <laughs> ลูกเขยนี่เป็นปัญหาโลกแตกเลยนะ
เจ้าค่ะแล้วการปฏิบัติตัวของคนที่อายุน้อยกว่าในการดูแลผู้ใหญ่เนี่ยคือหนึ่งเราควรเอาอกเอาใจท่านถูกไหมคะ
ใช่
แล้วก็สองเนี่ยก็คืออย่างที่ฟังพระอาจารย์สอนเมื่อกี้คือคำพูดต้องพึงพึงระวังในคำพูดเสมอ
คือผู้ คือคนคือคนที่สูงอายุส่วนหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ส่วนหนึ่งทั้งหมดเนี่ย ท่านเองก็รู้ว่าท่านเนี่ยจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานอยู่กับลูกกับหลานไม่นานไม่ได้นานเพราะฉะนั้นในช่วงห่วงเวลาสุดท้ายปลายทางของชีวิตเนี่ยท่านจะอยากจะเข้าวัด มีเงินมีทองหน่อยก็อยากจะทำบุญเพราะว่ามันเป็นที่มีที่มันมีความรู้สึกว่าที่ที่อยากที่พึ่งสุดท้ายในชีวิตแล้ว
อื
ที่จะทำให้
ม
ตัวท่านเองเนี่ยมีความสุขฉะนั้นลูกหลานบางทีแม่อยากไปวัดแม่อยากจะไปหาพระแม่อยากจะไปทำบุญ เพราะฉะนั้นบางทีลูกเนี่ยจะไปทำไมอย่างเงี้ยมันก็จะเกิด
แล้วลูกขอถามหน่อยได้ไหมเจ้าค่ะสำหรับผู้ใหญ่ที่ไม่อยากทำบุญแล้วเจ้าค่ะลูกๆจะสามารถนำพาชี้นำให้
อืม ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งที่ท่านที่ท่านไม่ไม่ได้
พ่อแม่ของเรายังไงที่จะเข้าวัดและทำบุญ
ไม่ได้สั่งสมอัธยาศัยมาตั้งแต่ยังมีเรี่ยวมีแรงอยู่พอ ปลายทางของชีวิตก็จะมีอุปนิสัยใจคอไปอีกรูปแบบหนึ่ง เต็มตรงส่วนนี้ลูกๆทั้งหลายก็ก็ต้องหาวิธีการนะหาธรรมะมาเปิดชวนทำบุญบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ต้องดูอัธยาศัยใจคอก็มันมันก็เป็นเรื่องของบุพเพกตปุญญาตาที่สั่งสมมานะ
บุพเพกตปุญญาตาแปลว่าอะไรเจ้าคะ
บุญเดิม
อ๋อ
บุญเดิม อุปนิสัยที่มันสั่งสมมาตั้งแต่ยังมี
อืม
กำลังวังชา แล้วทีนี้มันก็จะมาเบ่งบานตอนที่ ปลายทางสุดท้ายของชีวิต
ทำไมพระอาจารย์ถึงได้กล่าวว่าการที่มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้านอยู่เนี่ยการที่เราได้ดูแลท่านเนี่ยมันเปรียบเสมือนทองคำอย่างหนึ่งทำไมพระอาจารย์ถึงกล่าวว่าอย่างนั้นพระพุทธเจ้าเคยกล่าวได้อะไรไว้บ้างเจ้าคะ
พ่อแม่ก็เป็นพระอรหันต์ของลูกอยู่แล้ว
พระอรหันต์ของลูก
ใช่
อื
รักแบบไม่มีเงื่อนไขแม้ลูกจะเป็นอย่างไรพ่อแม่คนนี้ก็ให้อภัยได้มันเป็นความรู้สึกของพระอรหันต์ที่มีต่อลูก
ม อื ม แสดงว่าถ้าเราสามารถ
อย่างนั้นในโลกนี้เนี่ย
เจ้าค่ะ
มันมันมีมันมีไม่กี่คนในในโลกใบนี้ที่รู้สึกแบบนี้กับเรา
อื
ที่พร้อมที่จะให้อภัยกับเราโดยไม่มีข้อแม้
ม เจ้าค่ะแสดงว่าถ้าเราสามารถรักคุณพ่อคุณแม่อย่างไม่มีเงื่อนไขตอบกลับไปเนี่ยเราก็จะได้บุญด้วยใช่ไหมเจ้าค่ะ
บุญมันเกิดขึ้นที่ใจทุกครั้งที่เราได้ทำมันก็เกิดขึ้นที่ใจ
อื ม
มันจะเป็นความสุขอยู่ข้างในของเรา
เจ้าค่ะ
มันเป็น เป็นความรับผิดชอบที่เราไม่อาจสามารถที่จะปฏิเสธของ ความเป็นคนได้
อืม
แม้แต่ท่านไม่ได้เลี้ยงเรามาเราก็ต้องขวนขวายหาใครเป็นพ่อเป็นแม่ของเราขอได้กราบสักครั้งหนึ่งขอได้กอดสักครั้งหนึ่งขอได้ดูแล
เพื่อเป็นบุญกับชีวิต
เป็นบุญของชีวิตที่ชีวิตนี้ร่างกายนี้เนี่ยการได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยก็เป็นเป็นบุญของของเราเป็นบุญของท่านที่ทำให้เราได้เกิดมา
อืม เจ้าค่ะ เจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะเดี๋ยวนี้เด็กๆยุคใหม่ มีการต่อล้อต่อเถียงคุณพ่อคุณแม่อย่างเยอะมากเพราะว่าเขาคิดว่าเขาไม่ได้อยากเกิดมาแต่คุณพ่อคุณแม่ทำให้เขาเกิดมาฉะนั้นเขาไม่จำเป็นที่จะต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่พระอาจารย์มีข้อคิดเห็นอย่างไรบ้างเจ้าค่ะสำหรับ topic นี้
ข้อข้อคิดที่ว่าพ่อแม่ไม่ได้ตั้งใจทำให้เราเกิดมาแล้วเรามานั่งน้อยเนื้อต่ำใจโยนความผิดไปที่พ่อที่แม่เนี่ยดูเหมือนจะไม่ยุติธรรมกับตัวเองใครใครที่คิดแบบนี้เนี่ยเป็นคนที่ปฏิเสธความเป็นคนของตัวเองมาตั้งแต่
เราเจ้าค่ะ อื ม โอ้ปฏิเสธความเป็นคนเลยนะคุณผู้ชม
ใช่ เอาจริงๆจริงๆปฏิเสธความเป็นมนุษย์ความเป็นคนของเราเลยนะ
ทำ ทำไมเจ้าคะ
เอาคนปฏิเสธ คนที่เป็นผู้ที่ให้กำเนิดเนี่ยมันก็เหมือนกับปฏิเสธตัวตัวเองหรือเปล่าล่ะทำให้เราได้เกิดมามันปฏิเสธมาตั้งแต่ต้นเมื่อมาต้นความคิดมันคิดแบบนี้เรียบร้อยแล้วคือคุณค่า
อื ม
ค่าชีวิตของทุกชีวิตมันเสมอเหมือนกันหมดนะแต่ค่าในการดำเนินชีวิตที่คิดแบบนี้เนี่ยอาตมาว่าหนึ่งมันไม่มันไม่ได้ยุติธรรมสำหรับพ่อแม่นะแต่ว่าไม่รู้ไม่ได้ยุติธรรมสำหรับตัวคนที่คิดแบบนี้
อื
เราไม่ได้ให้ยุติธรรม
ม
ไม่ได้เกิดความภาคภูมิใจมีชีวิตร่างกายนี้ที่ที่มันเป็นบุญน่ะ
อืมเจ้าค่ะ
การเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยมันเป็นบุญอย่างสูงสุดในชีวิตแล้ว
เหรอเจ้าคะ
ถ้าถ้ามีความเชื่อศรัทธาในพระพุทธศาสนาถ้าคาดเคลื่อนไปนิดนึงไปเกิดเป็นลูกหมูหมากาไก่
อื
มันไม่หนักเลยว่ะล่ะ
ม
โอ้ถ้าไปเกิดเป็นลูกนกเนี่ยแดดร้อนมาก็หลังก็เปียกแล้วกายภาพที่จะสร้างบุญต่อบุญไปมันก็ไม่มีอีกแล้ว
การเกิดเป็นคนนี่คือเป็นบุญอย่างมหาศาลเลยเหรอเจ้าคะ
สุดยอดของ ของบุญที่ไม่หาหาไม่มีที่ไหนจะเปรียบเทียบได้อีกแล้ว
เพราะอะไรเจ้าคะ
มันเกิดยากไงเกิดมาความเป็นคน
อ
นะก็ได้สติปัญญาได้กายครบสามสิบสอง
ื ม
ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นบุญที่เราได้สั่งสมมาและบุญที่เกิดขึ้นมันก็ต่อมาจากพ่อจากแม่ของเราด้วย
อืมคือมันคือบุพกรรมใช่ไหมคะว่าจะเกิดเป็นลูกใครมันก็แล้วแต่อ่าบุญที่เรามีใช่ไหมเจ้าคะ
นะ ใช่ แต่ว่าคนทุกคนมันก็มีวิบากกรรมตามมา
อ
อ่าทีนี้เราก็ไปเผชิญกับความวิบากกรรมอ่าเกิดวิบากกรรมอาจจะมีความคิดที่
ืม
ไปไปหาความผิดจากที่ทำให้เรามาลำบากแบบนี้ทำให้จริงๆแล้วจริงๆแล้ว เรามีเรามาอยู่ทุกวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณความไม่พร้อมขอบคุณความลำบากถ้ามันไม่มีสิ่งถ้ามันพร้อมทุกอย่างมันดีทุกอย่างเราจะอ่อนแอมากนะ
อื
ลูกๆทั้งหลายที่ที่เผชิญกับความยากลำบากที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่อยู่กับยายอยู่กับ
ม
กับญาติคนอื่นที่ไม่มีพ่อดูแลประคบประหงมต้องขอบคุณ
อืม
ทำให้เราได้สร้างบารมี ในการเพียรพยายามที่จะยกระดับของตัวเองมันจะได้ สมกับคุณค่าของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์และได้ให้ใช้ความเป็นมนุษย์ได้อย่างเต็มศักยภาพ
แต่จริงๆนะคะเวลาลูกไปดูแบบประวัติชีวิตผู้นำของประเทศหรือของโลกอย่างเงี้ยเจ้าค่ะทุกๆคนล้วนแต่เกิดมาแบบด้วยความยากลำบากหรือว่าแบบด้วยความแบบว่าต้องต่อสู้กับอะไรบางอย่าง
อืม เราจะสังเกตเห็นเลยว่าถ้าเรามันมามาพร้อมกับความพร้อม มีคนหยิบยื่นให้ตลอด เราจะเติบโตมาเป็นคนที่อ่อนแอมาก
อื
อ่อนแอมากเลย
ม แล้วสำหรับคนที่เกิดมาแบบนั้นแล้วอ่อนแอเนี่ยพระอาจารย์มีคำแนะนำให้แข็งแรงได้ขึ้นได้ยังไงบ้างเจ้าคะ
มันพ่อแม่หลายคนจึงสอนให้ลูกไปเผชิญกับความยากลำบาก
อืม
พ่อแม่ที่เห็นถึง ถึงอนาคตของลูกก็พยายามที่จะให้ลูกได้เรียนรู้ความยากลำบากแล้วลูกคนมีสตังค์หลายคนก็ต้องต้องต้องส่งไปที่ไกลพ่อไกลแม่แล้วก็เขาก็ไปแสวงหาความยากลำบากเพื่อที่อยากจะให้ลูกของเขาเนี่ยได้เติบโต
อืม พระอาจารย์คือบอกว่าต้องเผชิญต้องไปเผชิญโลกเยอะๆเพื่อเจอความลำบากเพื่อทดสอบศักยภาพความอดทน
เออ ใช่ ใช่ พ่อแม่หลายคนจึงส่งลูกไปเรียนอยู่ต่างประเทศ
อืมเจ้าค่ะ
ให้ไปรับจ้างเติมน้ำมันไปหาเงินหาทองไปต่อสู้ชีวิตที่มันยากลำบาก
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
มากๆอย่างเงี้ยเป็นต้น
กลับมาที่ topic เดิมเจ้าค่ะพระอาจารย์ก็คือสำหรับ ลูกๆที่มีผู้สูงอายุที่บ้านเนี่ยก็คือหนึ่งพระอาจารย์บอกว่าให้เอาอกเอาใจท่านสองเนี่ยพระอาจารย์ได้สอนไข่มุกเมื่อกี้ว่าให้ระวังเรื่องคำพูดสามเนี่ยให้รักท่าน
คือคนแก่นี่จะน้อยใจ
เจ้าค่ะ
โยม ลูกๆหลานๆเนี่ยให้เข้าใจเลยว่าระวังเรื่องเรื่องคำพูดคำจา
เจ้าค่ะ
ถ้าถ้ามันพูดไปแบบไม่คิดแล้วสร้างความสะเทือนใจต่อแม่เนี่ยแกก็จะน้อยใจ
เจ้าค่ะ
คนแก่น้อยใจจะเป็นโรคเป็นภัยเยอะ
อ
เอือ
มเจ้าค่ะก็คือแล้วก็สามเนี่ยก็คือพระอาจารย์แนะนำให้รักท่านเนี่ยเหนือเหตุผลเหนือเงื่อนไขทุกๆอย่าง
ใช่จะไปเอาถูกเอาผิดซะทุกเรื่องก็ดูจะไม่ใช่เรื่อง
ถึง เจ้าค่ะถึงแม้ว่าบางครั้งท่านไม่น่ารักเราก็ต้องรักเพราะว่าประหนึ่งว่าเป็นบุคคลที่เราต้องบูชาและเชิดชู
เอาคนสำคัญในชีวิตของเราอะเราจะปฏิเสธได้ไง
อืมอันนี้คือการปฏิบัติที่ถูกต้องของลูกๆถ้า
ใช่ มันมีไม่กี่คนในชีวิตบนโลกใบนี้แล้วนะที่เรายังเหลืออยู่อะ
เจ้าค่ะก็คือถ้าทำได้มันก็จะเป็นบุญบารมีกับลูกๆเหล่านั้นใช่ไหมเจ้าคะ
ก็เป็นบุญ ใช่ใช่ใช่
อืมก็วันนี้นะคะมีพระอาจารย์มีแนะนำคำแนะนำสำหรับลูกๆอย่างอื่นอีกไหมคะในการดูแลคุณพ่อคุณแม่นอกเหนือจากที่ ระวังคำพูดจา รักอย่างไม่มีเงื่อนไขเอาอกเอาใจพระอาจารย์อยากเสริมอะไรในช่วงปิดสุดท้ายก่อนจากกันไปไหมเจ้าคะ
ใน ในช่วงสุดท้าย ลูกๆหลายคนที่ดูแล พ่อแม่อยู่ในขณะนี้ที่เผชิญกับความหนักใจ บางคนก็น้อยใจนะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เพราะว่า ลูกพ่อแม่เนี่ย บางทีก็จะ รักลูกคนคนที่อยู่ไกลมากกว่านานๆเข้ามาทีโดยเฉพาะคนที่ดูแลอยู่เป็นประจำเจอกันทุกวันเนี่ยบางทีได้รับข้าวของเล็กๆน้อยๆจากคนลูกคนไกล
ไม่เท่ากันอ่า
ก็จะ ว่าเขาดีอย่างโน้นทีอย่างนี้แต่บางทีตัวเองก็น้อยใจแต่ให้เข้าใจคนแก่เถอะว่าความรู้สึกของคนที่เหนือสิ่งอื่นใดเขารักเขาก็รักคนที่อยู่ใกล้นั่นแหละแต่นานๆทีก็ได้เจอลูกคนโตลูกคนเล็กนานๆมาเยี่ยมทีก็ให้เขาได้พูดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
เออก็อย่าไปไปแย้งนะแม่นี่ก็หนูก็ดูแลทุกวันก็ไม่เห็นความดีดูมากอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ลดทอนความ
ค่ะ ค่ะ
ความรู้สึกดีๆต่อกัน อย่างนี้เป็นต้นก็ให้ให้ให้ได้เข้าใจว่าคนที่อายุมากขึ้นเขาก็เหลือเวลาไม่มากและใช้เวลาที่เหลืออยู่นี้ให้เกิดคุณค่าความหมายกับชีวิตของลูกๆทุกคนเจริญ
เจ้าค่ะ วันนี้กราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากๆเลยนะเจ้าค่ะที่มาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวของลูกๆว่าจะต้องทำยังไงให้ดูแลคุณพ่อคุณแม่แล้วเกิดบุญบารมีอย่างสูงสุดค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุ สาธุ สาธุ
ชีวิตนี้น้อยนัก แต่ชีวิตนี้สำคัญนัก พระนิพนธ์ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ชีวิตนี้แม้มีน้อยนัก แต่ก็เป็นความสำคัญนัก สำคัญยิ่งกว่าชีวิตในอดีต และชีวิตในอนาคต ที่ว่าชีวิตนี้คือชีวิตนี้ คือชีวิตในชาติปัจจุบันนี้สำคัญ ก็เพราะในชีวิตนี้เราสามารถหนีกรรมไม่ดีที่ทำไว้ในอดีตได้ และสามารถเตรียมสร้างชีวิตในอนาคตให้ดีเลิศเพียงใดก็ได้ หรือตกต่ำเพียงใดก็ได้ ชีวิตในอดีตล่วงเลยไปแล้ว ทำอะไรอีกไม่ได้ต่อไปแล้ว ชีวิตในอนาคตก็ยังไม่ถึง ยังทำอะไรไม่ได้ เช่นนี้จึงกล่าวได้ว่าชีวิตนี้สำคัญนัก พึงใช้ชีวิตนี้ให้เป็นประโยชน์ ให้สมกับความสำคัญของชีวิตนี้
สนับสนุนโดยนครชัยแอร์ บริษัทรุ่งแสงแบตเตอรี่จำกัด
ในช่วงธรรมะชิวๆในวันนี้นะคะคำถามจากทางบ้านจะเป็นอะไรนั้นเราไปฟังกันเลยค่ะ
เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลายมีคำถามว่าทำไมเวลาทำบุญเสร็จต้องกรวดน้ำ ก็ขอตอบว่า ประเพณีนี้มีความหมายนะ เราถือว่าเวลาที่กรวดน้ำเนี่ย เทน้ำลงดินก็ดีเทน้ำลงในแก้วก็ดีเนี่ยจิตใจของเราเนี่ยใช้น้ำเป็นตัวสื่อ เราไม่มีอย่างอื่นสื่อสารก็ใช้น้ำใจ ไม่ได้หมายความว่าไม่กรวดน้ำจะไม่ได้บุญนะ แต่วิธีกรวดน้ำเนี่ยเป็นวิธีทำให้เกิดเป็นรูปธรรม เช่น สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเวลาที่ประกาศอิสรภาพก็ใช้น้ำหลั่งทักษิโณทกลงดิน ถามว่าทำไมถึงลงดินเพราะ ต้องการให้ให้พระแม่ธรณี ซึ่งเป็นผู้พิทักษ์รักษาผืนแผ่นดินหรือภูมิเทวดาเทวดาที่รักษาผืนแผ่นดินเนี่ยรับทราบผ่านน้ำว่าเจตนาของผู้ให้ของผู้ประกาศ ของผู้อุทิศเนี่ยอุทิศอย่างไร เป็นการยืนยัน แม้แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลาที่ ตรัสรู้เนี่ยพระองค์ท่านก็สัมผัสดิน ใช้นิ้วพระหัตถ์เนี่ยสัมผัสดิน เพื่อยืนยันว่านี่คือ ชัยชนะของพระองค์ เราจะเห็นบารมี เราจะเห็น พระพระปราง มารวิชัยนิ้วจะสัมผัสดินภูมิสัมผัส อันนี้แหละเป็นเครื่องยืนยันว่า ภูมิเทวดาก็ดีพระแม่ธรณีก็ดีเนี่ยสามารถที่จะรับรู้ได้ผ่านการสัมผัสดิน การกรวดน้ำก็คือการสัมผัสดินผ่านน้ำ นั่นเองขอเจริญพร
ที พี ไอ Green Alkaline Wash ผลิตภัณฑ์ล้างผักและผลไม้ ช่วยชำระล้างฝุ่นสกปรกและสิ่งปนเปื้อน ให้หลุดออกง่ายดาย โดยไม่ส่งผลต่อกลิ่นและสี ของผักและผลไม้หลังจากล้าง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง เก้า ถึง สองศูนย์ ไลน์ at ที พี ไอ พี แอล Shopee ลิมปิงซูเปอร์สโตร์ ตั้งหัวเสง ร้านขายยาตาหมีบิน วิลล่ามาร์เก็ต ฟู้ดแลนด์ โฮมโปร ร้าน ที พี ไอ New Normal และร้านตัวแทนจำหน่ายปูน ที พี ไอ ทั่วประเทศ ที พี ไอ Biosan จุลินทรีย์ชีวภาพบำบัดน้ำเสีย ลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ ที่เกิดจากก๊าซไข่เน่า ก๊าซแอมโมเนีย ใช้ได้กับระบบบำบัดน้ำเสีย ลดค่า บี โอ ดี และ ซี โอ ดี ได้อย่างน่าพึงพอใจ Call Center ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง เก้า ถึง สองศูนย์ เว็บไซต์ ที พี ไอ โพลีน ไลน์ at ที พี ไอ พี แอล ปั๊มน้ำมัน ที พี ไอ ทุกสาขา ร้านตัวแทนจำหน่ายปูน ที พี ไอ ทั่วประเทศ ร้าน ที พี ไอ New Normal Shopee Villa Market Foodland ตั้งหัวเสง
สรุปสาระสำคัญของช่วงสนทนาธรรมในวันนี้นะคะ นั่นก็คือความสัมพันธ์นั้นนะคะ มีความสัมพันธ์มากกว่าความถูกผิดค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าผู้สูงวัยที่บ้านนะคะทำอะไรที่ทำให้เราไม่พอใจนะคะ ก็อย่าไปถือสากันนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะ ผ่านทาง Facebook มหัศจรรย์แห่งปัญญา หรือทาง YouTube วัดพระรามเก้าเป็นภาษาอังกฤษค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้ว ไข่มุกก็ต้องขอลาไปก่อน ธรรมะสวัสดีค่ะ